สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี 2568 นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะ เรามาเช็คดวงชะตาเพื่อวางแผนชีวิตกันค่ะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นการแนะแนวทางนะคะ อยากจะให้ทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณเอง และก็ต้องขอเน้นย้ำว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปี 2568 นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับแรงกระตุ้นในเรือนกัมมะและเรือนสุภะมากกว่าปกติเพราะมีดาวหลายดวงโคจรมาสถิตรวมตัวกันอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานการงานของคุณจะมีความคึกคักมากขึ้นนะแต่ในบางจุดบางจังหวะก็จะมีอารมณ์เบื่อเซ็งๆอยากเปลี่ยนงานอยู่เหมือนกันนะคะที่ต้องบอกแบบนี้ก็เพราะว่าดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนกัมมะค่ะแล้วดาวพระศุกร์เนี่ยก็อยู่ในเรือนกัมมะและได้ตำแหน่งที่สูงส่งเป็นมหาอุดด้วยจะมีเรื่องของชัยชนะมีเรื่องของความสำเร็จในแง่มุมของการทำงานเกิดขึ้นมีความก้าวหน้ามีเรื่องที่น่ายินดีมีโอกาสใหม่ๆมีเรื่องของการปรับตัวมีเรื่องของผู้คนที่จะข้องเกี่ยวกับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนและตัวคุณเองเนี่ยก็มีไฟมีเรี่ยวแรงมีพลังกายพลังใจในการทำงานมากขึ้นนั่นเองนะคะการพูดการเจรจาก็จะเป็นไปในเชิงของความสำเร็จราบรื่นเรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันค่ะดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณก็ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูไม่ถูกกันพอมาเจอกันอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานค่ะมันทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่บางคนอยากเปลี่ยนงานอยากออกจากงานเดิมอยากไปหางานใหม่อยากเจออะไรที่มันท้าทายอยากมีสิ่งแปลกใหม่เข้ามาในชีวิตอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นใจเย็นๆก่อนนะอย่าเพิ่งรีบร้อนจะตัดสินใจอะไรใจเย็นๆก่อน นะคะบางทีคุณอาจจะอยู่ในบริบทของความใจรีบใจเร็วจนเกินไปแล้วเผลอไปลาออกทันทีในมุมนี้นะคะก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนก่อนว่าใจเย็นๆนะคะมันไม่ได้หมายความว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงหรือทุกๆการเริ่มต้นใหม่จะดีเสมอไปนะ และอีกภพเรือนหนึ่งค่ะที่ถือว่าเป็นภพเรือนที่จะสร้างแรงกระเพื่อมให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้อย่างมากก็คือเรือนสุภะในเรือนสุภะนี้มีดาวพระเสาร์และดาวพระอาทิตย์ได้โคจรมาสถิตร่วมกันนะคะซึ่งดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะส่วนดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีมิถุนมีโอกาสที่ตัวคุณจะได้ชื่อเสียงมีความโดดเด่นมีเครดิตมีโปรเจกต์ใหญ่มีเรื่องของหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมผลักดันและ support จังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโตเข้ามาครอบครองด้วยนะคะบางคนได้ซื้อบ้านซื้อรถนะไม่ใช่จะมีจังหวะที่บ่อยครั้งนักนะที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์จะโคจรมาร่วมกันใน1ปีก็จะมี1ครั้งและครั้งนี้นะคะดาวพระเสาร์และดาวพระอาทิตย์มาเจอกันอยู่ในเรือนสุภะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านจะได้ลงหลักปักฐานได้สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือได้แต่งงานหรือบางคนได้ซื้อบ้านซื้อรถนะคะได้ย้ายงานใหม่หรือมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะมีความน่ายินดีเข้ามาในดวงชะตานะคะและชาวลัคนาราศีมิถุนก็มีดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนอริโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณด้วยก็จะมีโชคมีลาภนะคะมีเงินฟลุกๆเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนคอยอิจฉาริษยามีคนกลั่นแกล้งรังแกหรือมีคนไม่หวังดีเข้ามาในดวงชะตาคุณได้เช่นกันค่ะเรามาพิจารณาในแต่ละด้านของชาวลัคนาราศีมิถุนกันเลยนะคะสมัยขอเริ่มต้นที่เรื่องการทำงานกันก่อนค่ะอย่างที่บอกไปว่าดาวหลายดวงมาสถิตรวมตัวกันอยู่ในเรือนกัมมะอยู่ในเรือนการงานหนึ่งในนั้นก็คือดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณเองค่ะความหมายของดาวพระพุธเนี่ยคือการพูดการสื่อสารการเจรจาทุกรูปแบบ นะคะดังนั้นเมื่อดาวแห่งปากดาวแห่งการสื่อสารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะการงานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตาเข้าสังคมการงานที่ต้องพบปะผู้คนงานขายนายหน้าตัวกลางตัวแทนนะคะงานที่ต้องออกกล้องนะงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดอย่างเช่นพิธีกร งานสอนงานถ่ายทอดความรู้จะมีมุมที่ดีอย่างมากนะจะทำเงินทำทองให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเลือกใช้คำพูดให้เป็นไม่ได้หมายความว่าจะพูดอย่างไรก็ได้ไม่ได้หมายความว่าจะสื่อสารอย่างไรก็ได้แล้วจะได้รับผลดีเพราะดาวพระพุธก็เจอกันกับดาวพระราหู บางทีคำพูดการเจรจาการสื่อสารของคุณมันอาจจะทำให้คนรอบข้างไม่พอใจหรือคนที่รับฟังสารเหล่านั้นเกิดการรู้สึกไม่ดีกับคุณเพราะฉะนั้นต้องรู้จักระมัดระวังในการพูดในการเจรจาแต่ถามว่าตัวคุณมีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์มากนะคะเพราะดาวพระพุธก็โคจรมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนกัมมะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำงานมากใครๆก็อยากร่วมงานกับคุณใครๆก็อยากดึงตัวคุณไปใครๆก็อยากเอาคุณมาร่วมทีมประมาณนี้นะคะหรือบางทีคุณขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีแต่ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระพุธกับดาวพระราหูนั้นไม่ถูกกันอย่างที่บอกไปเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูบางทีคุณมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกี่ยวกับการทำงานอยู่เหมือนกันนะงานเจอปัญหาบ่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต้องมีการเปรียบเทียบต้องมีการแข่งขันแล้วมันทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนรู้สึกท้อถอยหรือหมดแรงหมดไฟหมดกำลังคุณอยากจะหลุดพ้นจากพันธนาการในเรื่องของการงานคุณอยากมีความเป็นอิสระคุณอยากเลือกได้ตัดสินใจได้คุณอยากมีอิสระในเรื่องของเวลามากกว่านี้เพราะชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนรู้สึกเหมือนถูกกดดันในเรื่องของการทำงานอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นหัวหน้างานที่คอยคาดหวังผลงานในตัวคุณหรือเพื่อนร่วมงานคอยเปรียบเทียบผลงานกับคุณแบบนี้ก็ได้มันทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่คุณได้เจอในแต่ละวันเกี่ยวกับการทำงานโดยมากแล้วมันไม่ใช่เนื้องานนะโดยมากแล้วจะเป็นบริบทรอบข้างซะมากกว่าที่คุณเบื่อที่คุณเซ็งนะคะแต่สำหรับชาวมิถุนท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการแล้วพอทำไปสักระยะแล้วเหมือนธุรกิจมันเหมือนกับไม่ได้พัฒนาไม่ได้ก้าวไปข้างหน้ามันอยู่ที่เดิมคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากจะทำใหม่อยากจะหาธุรกิจใหม่ๆก่อเกิดไอเดียใหม่ๆนะคะก็ต้องบอกชาวมิถุนว่าใจเย็นๆไว้ก่อน ไม่ได้หมายความว่าทุกการริเริ่มใหม่จะดีเสมอไปอย่างที่สมัยเคยเตือนนะคะไม่ได้หมายความว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีเสมอไปเพราะฉะนั้นการใจเย็นการตั้งหลักตั้งสติมันอาจจะดีกว่าก็ได้บางคนไปเริ่มธุรกิจใหม่ทั้งๆที่ธุรกิจเก่าก็ยังไปได้ดีจนมันเหมือนกับว่าเราจับปลาสองมือกลับกลายเป็นว่าธุรกิจทั้งสองอันที่เราเริ่มมันอาจจะแย่ลงก็ได้หรือบางทีตัดสินใจลาออกจากที่เก่าไปหางานที่ใหม่บางคนก็อาจจะกลับมาบ่นกับตัวเองก็ได้ว่าไม่น่าย้ายเลยมันอาจจะมีมุมนี้เข้ามานะคะคือมันมีสัญญาณของความใจรีบใจร้อนเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเพราะดาวทั้งสองดวงซึ่งเป็นดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์มาสถิตอยู่ในเรือนสุภะอาจจะมีการตัดสินใจเพราะอารมณ์อาจจะมีการทำอะไรเพราะคนอื่นมาแนะนำชี้แนะโดยที่เราไม่ได้ประเมินตัวเองสมัยไม่อยากจะให้ชาวมิถุนมาเสียใจในภายหลังจึงอยากจะระงับการคิดเร็วตัดสินใจเร็วของคุณเอาไว้หน่อยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนคุณจะเจอกับการปรับตัวที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะคุณจะสามารถปรับตัวเข้ากับบริบทของการทำงานของคุณได้นะคะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นขอให้อดทนและใจเย็นๆดาวพระพุธและดาวพระราหูไม่ได้เจอกันนานอยู่จนถึงช่วงกลางเดือนมีนาคมเท่านั้นเดี๋ยวเขาก็จะโยกย้ายแยกย้ายกันไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะในเรื่องของเงินทองกันบ้าง ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแต่ว่าเราจะอาศัยมองดาวพระจันทร์หรือพิจารณาที่ดาวพระจันทร์เห็นจะไม่ได้เราเลยไปพิจารณาที่ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนโชคลาภของชาวลัคนาราศีมิถุนณปัจจุบันนี้ดาวพระอังคารมีการโคจรวิปริตมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณดาวลาภะทับเนื้อทับตัวตัวเองค่ะ มันจะเป็นจังหวะที่คุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตค่ะแต่ก็เป็นจังหวะที่คุณมีความอยากได้อยากมีเกิดกิเลสมีความต้องการสูงเช่นเดียวกันซึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนมักจะใช้เงินตามใจตัวเองอะนะคะหรือว่ามีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปตามอารมณ์อารมณ์ดีก็ไปใช้จ่ายเงินอารมณ์เสียหงุดหงิดก็ไปกินไปช็อปประมาณนี้มันมีเกณฑ์เสียเงินค่อนข้างเยอะนะมันมีโอกาสใช้จ่ายเงินมากกว่าที่จะหาเงินเข้ามาดังนั้นจึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนว่าให้เพลาๆในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไว้หน่อยบางคนหมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจหมดเงินไปกับการช้อปปิ้งนะคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะเสียเงินไปกับการถูกหลอกถูกโกงเพราะความโลภหรือกิเลสในตัวคุณนั่นเองนะคะก็อยากจะให้วางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังการเลือดตกยางออกอาจจะมีสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้านของคุณเข้ามาในอาคารสถานที่ของคุณหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มีความเสี่ยงแล้วคุณไม่ถนัดกับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านั้นจนทำให้คุณเลือดตกยางออกก็ได้รวมไปถึงเรื่องอุบัติเหตุนะคะการขับรถขับราอย่าใจรีบใจร้อนจนเกินไปมันอาจจะนำพาความเสียหายหรือเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเข้ามาสู่ตัวคุณก็อยากจะฝากเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนเอาไว้ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะหลายๆคนป่วยไข้ไม่สบายนะเพราะว่าดาวพระพุธเจอกันกับดาวพระราหูมันอาจจะมีอาการร้อนในนะคะหรือว่ามีปัญหาในช่องปากปากเป็นแผลฟันเหงือกอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูแลในเรื่องของช่องปากให้ดีด้วยนะคะ ประการต่อมาค่ะความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานก่อนหน้านี้นะความสัมพันธ์ของชาวมิถุนอาจจะมีอารมณ์แบบฝืดๆเคืองๆไม่ได้ดั่งใจทะเลาะกันกับคนรักคู่รักเพราะดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตผิดเพี้ยนแต่ณปัจจุบันนี้นะดาวพระพฤหัสมีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติแล้วดาวปัตตนิมีกำลังมากขึ้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะแต่อย่างไรก็ตามยังไว้วางใจไม่ได้เพราะดาวพระพฤหัสยังอยู่ในเรือนวินาศนะคะแม้ว่าจะดีขึ้นแต่มันก็ยังเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังมีความลับกับคนรักคู่รักคุณอยู่ใครที่มีคู่มีแฟนให้ระมัดระวังความลับที่แฟนคุณมีต่อคุณหรือบางทีคุณมีความลับต่อแฟนคุณไม่ได้คุยกันแบบตรงๆหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของการนอกใจหรือมีการตัดสินใจอะไรที่มันทำให้คู่หรือคนรักไม่พอใจก็ได้ก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะแต่ถามว่ามันดีกว่าช่วงที่ผ่านมาไหมมันดีขึ้นเพราะดาวพระพฤหัสเดินหน้าส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ เป็นคนโสดนะคะเป็นคนโสดนะช่วงนี้อาจจะต้องชะลอในเรื่องของการสานสัมพันธ์ใหม่ๆหน่อยนะเวลาที่เราสานสัมพันธ์หรือทำความรู้จักกับใครเนี่ยมันอาจจะมีคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยอาจจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องของคุณหรือเป็นคนที่เขารู้จักกับคนคนนั้นอะที่คุณคุยด้วยเขาอาจจะไม่ได้เชียร์คุณก็ได้นะก็ต้องดูให้ดีนะคะอย่าใจรีบใจร้อนจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างให้ใจเย็นๆค่ะยังไม่ต้องรีบตกลงปลงใจใดๆนะคะค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุดนะแล้วก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุ่มเทไปกับเรื่องของการทำงานทุ่มเทไปกับเรื่องของการหาเงินก่อนที่จะมุ่งมาที่เรื่องความรักนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ